ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ คุณแม่เดี๋ยวคุณแม่จะลงต่อตรงนี้คุณแม่จะไลฟ์สร้อยทองเคนะคะ ค่ะ คุณแม่ใส่พี่แป๊บพี่แป๊บไม่ใช่ทองคำ40,000นะคะ ทองเค400จ้ะ คุณแม่ไม่มีเงินซื้อทองแท้ใส่หรอกค่ะ คุณแม่ใส่แต่ทองเคนี่แหละ บาทละ40,000กว่าแล้วใครสิไปมีเงินซื้อ อันนี้ค่ะเป็นผ้าตัดเสื้อค่ะ สีขาวครีมนะคะ800ค่ะ2 เม็ด800 บาทนะคะ ค่ะไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างค่ะ เป็นผ้างานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ขี่ไหมค่ะ ดูตะปุ่มตะปำอยู่ค่ะ คือเป็นขี้ไหมนะคะ ค่ะสวยค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่2 เม็ด800 บาทนะคะ900ไม่ขายขาย2 เม็ด800 บาทแล้วค่ะ คุณแม่โปรค่ะ ผืนนี้ก็ไม่ได้ติดหมายเลขนะคะ อันนี้สีกลีบบัวนะคะ ค่ะสีกลีบบัวกับปีกลีบบัวนะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจาง2 เม็ดค่ะ ค่ะ2 เม็ด800 บาทนะคะ เป็นสีกลีบบัวค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะสีกลีบบัวค่ะ ตัดใส่ออกงานบุญงานบวชสวยหรูดูเด่นนะคะ นี่สีกลีบบัวค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ ใส่ออกงานบุญงานบวชค่ะ ค่ะผืนนี้สีฟ้าค่ะ800 บาทนะคะ สีฟ้าเป็นผ้าตัดเสื้อไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างค่ะ งานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะท่านไหนอยากได้สีไหนก็โทรบอกคุณแม่ค่ะ อันนี้งานดำค่ะ งานดำก็อยู่ที่2 เม็ด800 บาทนะคะ ค่ะงานดำค่ะ2 เม็ด800 บาทค่ะ ค่ะผืนนี้สีเขียวนะคะ เขียวใบตองแก่นะคะ ค่ะขี้ไหมมองเห็นตะปุ่มตะป่ำอยู่เลยค่ะ ของแท้ค่ะ ราคา2 เม็ด800 บาทตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ ค่ะถ้า4 เม็ดก็1,600นะคะ ค่ะ2 เม็ดค่ะ ตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ สีเขียวแก่ค่ะ อันนี้บานเย็นค่ะ มีอยู่4 เม็ดนะคะ ค่ะท่านไหนชอบผืนไหนก็โทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ2 เม็ด800 บาทคุณแม่โปรแล้วค่ะ ค่ะ2 เม็ด800 บาท สีนี้เป็นสีกรมนะคะ ไม่ใช่ดำนะคะ สีกรมนะคะ นี่ก็2 เม็ด800 บาทนะคะ ตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งค่ะ ค่ะเป็นสีกรมค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะผ้าไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างค่ะ ผ้านิ่มนะคะ อันนี้ก็2 เม็ดค่ะ สีเขียวตองค่ะ ตองยอดออกเขียวเขียวตองอ่อนนะคะ2 เม็ดอยู่ที่800 บาท ตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ ค่ะความยาว2 เมตรกว้าง1ยาว2กว้าง1ค่ะ ผ้าหน้ากว้างนะคะ ค่ะ เป็นผ้าหน้ากว้างค่ะ อันนี้มี4 เมตรนะคะ สีขาวครีมค่ะ มี4 เมตรค่ะ ค่ะ ราคา2 เมตร800 บาท เป็นราคาโปรโมชั่นแล้วค่ะ ค่ะ ไม่แข็งไม่หยาบไม่กระด้างค่ะ เนื้อผ้าดีค่ะ อันนี้สีม่วงค่ะ ม่วงดอกมะเขือนะคะ ค่ะ ม่วงดอกมะเขือเป็นผ้าตัดเสื้อค่ะ ท่านไหนยังไม่ได้ผ้าตัดเสื้อก็โทรบอกโทรทักโทรแจ้งคุณแม่ค่ะ ม่วงดอกมะเขือนะคะ2 เมตร800 บาทค่ะ ค่ะ ผืนนี้ก็เรียกว่าสีม่วงอันนี้ค่ะ ม่วงพระเทพนะคะ2 เมตร800 บาทค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างค่ะ2 เมตรตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ มันเป็นผ้าหน้ากว้างนะคะ ค่ะ คุณแม่ก็ใช้แต่ผ้า2 เมตรนี่แหละค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าม่วง ค่ะ ม่วงพระเทพค่ะ ค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ2 เมตร800 บาทค่ะ ค่ะ2 เมตร800 บาทนะคะ ค่ะ ผืนนี้ก็เป็นสีแดงค่ะ แดงเลือดหมูนะคะ2 เมตร800 บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ2 เมตร800 บาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ